สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พญาเล็บครุฑ เล็บครุฑถือเป็นของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่ง ที่นับว่าหายาก เล็บครุฑเป็นไม้มงคล ที่มีลักษณะเป็นเล็บเหมือนเล็บพญาครุฑ ตามโบราณเชื่อว่า ครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุหนึ่งในสามตรีเทพตรีมูรติ ซึ่งถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครอง เล็บครุฑนี้จักถือเป็นมหาอำนาจ ภูตผีปีศาจกลัว สัตว์เลื้อยคลานต่างๆไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะครุฑเป็นเทพที่มีพลังอำนาจ และกินพญานาคเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเหล่าพญานาคและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายต่างเกรงกลัวครุฑ ถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครองจักเป็นมหาอำนาจมีบารมี เล็บครุฑจะกันอาถรรพ์กันเหตุเพศภัยต่างๆ คนโบราณรู้จักกันในชื่อกระจับเงินกระจับทอง เป็นของมงคลกันเขี้ยวงา เสริมบารมี ผู้ใดค้าขายไม่อดอยากยากจน มีไว้ติดตัวคุ้มกันทั้งบ้าน และที่สำคัญ เล็บนี้มีคุณในตัว ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกก็มีคุณวิเศษนักแล ว่ากันว่าถ้ามีเล็บครุฑตัวผู้ตัวเมีย ให้เอามาประกบกันจะดีมาก เป็นเมตตาค้าขาย ดุจดังมีอิ้นคู่ และเป็นมหาอำนาจมหาบารมี นับว่าหาได้ยากยิ่ง ตามโบราณ เชื่อว่าครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุ ซึ่งถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครอง เล็บครุฑนี้จักถือเป็นมหาอำนาจ ภูตผีปีศาจกลัว สัตว์เลื้อยคลานต่างๆไม่กล้าเข้าใกล้ ถ้าผู้ใดมีไว้ครอบครอง จะเป็นมหาอำนาจ มีบารมี เล็บครุฑจะกันอาถรรพ์กันเหตุเพศภัยต่างๆ คนโบราณรู้จักกันในชื่อกระจับเงินกระจับทอง เป็นของมงคลกันเขี้ยวงาเสริมบารมี ผู้ใดค้าขายไม่อดอยากยากจน มีไว้ติดตัวคุ้มกันทางบ้าน และที่สำคัญ เล็บนี้มีคุณในตัว ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกก็มีคุณวิเศษนักแล คันว่าถ้ามีเล็บครุฑตัวผู้ ตัวเมีย ให้เอามาประกบกันจะดีมาก เป็นเมตตาค้าขาย และเป็นมหาอำนาจ มหาบารมี นับว่าหาได้ยากยิ่ง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องพญาเล็บครุฑ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ